คุณธรรม จริยธรรม หนึ่งอัตลักษณ์ จิตอาสา พัฒนาโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ สนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีมารยาท มีจิตอาสา ประพฤติปฏิบัติตนตามระเบียบของโรงเรียนและสังคม รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยจัดกิจกรรมสวัสดีคุณครู เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในช่วงเช้าของทุกวัน จัดกิจกรรมสวดมนต์ นั่งสมาธิทุกวันศุกร์ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ โดยการพัฒนาสถานศึกษา ทำเวรสี รับผิดชอบทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ทำความสะอาดบริเวณวัด ร่วมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของกลุ่มกสิกรรมไร้สารพิษ เทศบาลตำบลบางประมุง เสิร์ฟน้ำในงานต่างๆ และบรรเลงดนตรีในงานของชุมชน เช่น งานศพ งานบวช งานแต่งงาน ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษา จิตอาสา พัฒนาโรงเรียนและชุมชน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทุกคน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ส่งผลให้เป็นที่ชื่นชมของผู้ที่มาเยี่ยมเยียนโรงเรียน ชาวบ้าน และชุมชน